สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำ อีบุ๊คนะคะคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นที่ใช้บ่อยในโรงงานนะ เนื้อหาหลักๆนะคะ จะเป็นตัวคำศัพท์ที่อยู่ในคลิปนั่นเองเนาะก็จะมีทั้งหมด 200 คำศัพท์นะคะ เป็นรูปในส่วนของหน้าจอนะคะ ในส่วนแรก แล้วก็จะมีอีกหนึ่งส่วนที่พี่ได้รวบรวมเอาไว้นะคะ เป็นการรวบรวมคำศัพท์นะคะ ทั้ง 200 คำเนาะให้อยู่ในรูปแบบของตาราง ก็จะมีคำศัพท์นะคะ ในส่วนของภาษาไทยนะคะ ภาษาญี่ปุ่น แล้วคำอ่านเนาะที่เป็นโรมันจิ แล้วก็ภาษาไทย ก็รวบรวมทั้ง 200 คำนะคะ มาลงไว้ในตาราง ไม่เพียงแต่แค่ 200 คำก็มีเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของด้านหลังตอนท้ายเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเล่มแรก และอีกเล่มหนึ่งนะคะ ก็เป็นคำศัพท์เฉพาะทางเหมือนกัน เล่มนี้จะเป็นเล่มที่พี่ได้รวบรวมคำศัพท์ตอนที่ไปทำงานไว้นะคะคำศัพท์นะคะ บางส่วนก็อาจจะมีซ้ำกับในส่วนของเล่มแรก ลองเอาไปดูแล้วกันเนาะ ส่วนใหญ่คำศัพท์นะคะ นี้จะเป็นโรงงานที่ทำเกี่ยวกับการฉีดพลาสติกเนาะ แต่ก็จะมีคำศัพท์อื่นๆเหมือนกันนะคะ ที่เป็นคำศัพท์ common เนาะที่ใช้ได้ทั่วไปในส่วนของโรงงานอื่นๆด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเล่มนะคะที่อยู่ในเซตของคำศัพท์นะคะภาษาญี่ปุ่นที่ใช้บ่อยในโรงงานเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ LINE @tanoshiinihongo นะคะ ราคาเพียง 79 บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อกันมาได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ